พวกเราครับบัญชีเงินฝากทางด้านอารมณ์ หากเราหมั่นสร้าง เช่นการยิ้ม การไหว้ การกล่าวคำทักทายอย่างมีอัธยาศัยไมตรี การให้ความช่วยเหลือ การเป็นที่พึ่งพาได้ การมีความยืดหยุ่นสูง การเป็นคนเปิดใจกว้าง สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยสร้างบัญชีเงินฝากทางด้านอารมณ์ Emotional Bank Deposit แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราถอนโดยมีพฤติกรรมที่เรียกว่า emotional hijacking หรือการระเบิดทางด้านอารมณ์ หรือเกิดอาการวีนแตกนั่นเองนะครับ มันจะส่งผลให้เราไม่สามารถกำหนดได้เลยนะครับว่า บัญชีเงินฝากทางด้านอารมณ์ ที่เราหมั่นสร้างมาเป็นเดือนเป็นปี วันนี้จะยังคงหลงเหลือบัญชีเงินฝากทางด้านอารมณ์อยู่ที่ระดับใด สัมพันธภาพอาจจะยังคงพอมีหรือติดลบ ซึ่งมันจะมีผลต่อเรื่องของความน่าไว้วางใจ และก็ความน่าเชื่อถือ ฉะนั้นบทสรุปที่ได้จากเรื่องของบัญชีเงินฝากทางด้านอารมณ์นั้นก็คือ หากไม่จำเป็น เราไม่ควรแสดงพฤติกรรมที่เรียก emotional hijacking หรือการระเบิดทางด้านอารมณ์ ไม่ว่าจะผ่านทางคำพูด น้ำเสียง หรือภาษากายออกไป ซึ่งล้วนไม่ก่อให้เกิดผลดี และอาจจะลดคุณค่าของตัวเราเองด้วย